กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็อยู่ที่ตลาดดงพ่อแม่พี่น้องโอ้เนาะ เต่าขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีทั้งเต่าแน่แล้วก็ อ่ามีหมาก มีหมากหอยเนาะแล้วก็โอ้เต่า ตัวใหญ่ดีเนาะนี่ โอ้ <laughs> เต่า โอ้รถเมล์มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่เป็นงูสิงเนาะ เฮ้ย นี่เป็นเป็นงูสิง เป็นนกเขานี่ อ้าเพิ่นไปจับมาใช่ นี่ นี่กระปอมอันนี้ เนาะ โอ้ปอมกา โอ้ย่านเนาะบ่ตาย่านตัวนี้ กาจับ อืมกระต่าย
ยังมามักมอนเนาะ
เออนี่หมักมอนเนาะนี่ เออ บ่เคยกินหรอกเนาะบ่ตาก็ได้ หมักมอนพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่คือตลาดดงเด้อพี่น้องเอ้ย หลากหลายเลยเนาะ
ไข่หมดเบาๆไข่หมด้
โอ ไข่มดแดง เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง ทัวร์ก่อนนะ พอหมักแตงไปช่างลายก็แค่เนาะ เออหมักแตงลายเพิ่นว่า
หนูไว้กระแต
เออ มีทั้งหนูวายมีทั้งกระแตอีกพี่น้องเอ้ย
หนูไว้กระแต
อ๋องูยักษ์ใหญ่แท้นี่ โอ้โธ่ อุ้ย โอ้ โอ้ยตัวใหญ่เลยเนาะงูตัวนี้ อันนี้งูแต่แห่บ่ฮะ
งูสิงงูสิง
โอ้งูสิงทั้งใหญ่แท้เนาะ
แดงลายเด้อหมึกแดงลายเด้อแม่หอยเด้อไข่หมดแดง
นี่ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งทั่วซะก่อน
หัวพักเด้อหัวพักเด้อไข่หมด
โอ้ บ่บ่ย่านงูบ่แม่
บ่บ่ย่านงูก็บ่ย่าน
บ่ย่าน แม่เพิ่นบ่ย่านเนาะ เออ โอ้ทางนี้ ทางนี้เป็นกระแตโอ้นี่หน่วยเบ้าเนาะอันนี้คือคือหน่วยเบ้าตัวที่มันอยู่ในอ่า ขี่ขี่ขี่งัวขี่ควายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือหน่วยเบ้า แบบ เป็นก้อนหน่วยเบ้านะ โอ้โห โอ้ตัวนี้เป็นอะไรนี่เนาะเป็นตาเพลงเนี่ยมัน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 บ่แล่นปุ๊บบ่นี่ โอ้ยเนาะ อ่อนๆอยู่นี่ เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่หนีเนาะเออโอ้มีหลากหลายมีหลากหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเออ <laughs> โอ้โซนทางนี้สิเป็นสิเป็นตัวอึ่งเนาะโอ้อึ่งเผาเพิ่นนี่
แดงก็มีเด้ออึ่งเผา
โลนั่นได้อึ่งเผานี่
โลเป็ด
โอ้โลแปดสิบอึ่งเผานี่
มัน
มันอึดเนาะอึ่งเนาะปีนี้ค่อนข้างอยาก
ไข่หมูแดงกบหน้าก็อยากมาเบาเนี่ยค่ะ
โดย แบบแบบผลหากลังตกเนาะแม่เนาะ
เออคนหน้ากระโตกกับ้คนหน้ากระโตกมันก็ได้
โอ โอ้ผลหากลังตกเพิ่นว่าโดยโดยโอ้น้อง
พอได้สองโตนคืน
พักกันเลย ฮะโอ้แม่ก็ไปก้านเองวะฮะโอ้ได้สองตัว
ไปเลยนอนนาอยากได้
โอ้
เห็นมันหมู่ไปเดี๋ยวชั่ว
เอ อเนาะได้สองตัวเพิ่นว่าโอ้ <laughs> เนาะเพิ่นก็สาวเซลเซลหุ่นเนาะมีสมพักสมปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็พาเลาะเบิ่งก่อนเนาะโอ้ทางนี้กระปอมกายต้อยเลยฮะปอขายเป็นตัวบ่ล่ะนี่ฮะตักกักนี่เนาะพี่น้องอ๋อกระปอมกาอ่าสบายดีป่ะจิต
สบายดีสบายดี
มึงนี่กระปอมกานะ
กระโปรงบ่นะ
เออมีแต่กระปอมกาต้อยเลยได้ฮะนี่
มีแต่กระโปรงเด้อเนาะพี่น้องเนาะน่ะ
ปอพักกันเลยเพิ่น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 ขายแนวใดเด้เนาะกระปอมเนาะ
น้องดาบ่เป็นคนขาย ฮะ ใช่แม่เด้ฮะ
<laughs> เป็น
มาขายกับน้องบ่
เป็นเพิ่นว่าเป็นว่าวหรอกเนาะอึ้ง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 เผาบ่จิตเห็นแล้ว
เฮ้ยน่ะอยู่ทางไหนน่ะ
อ๋อเนี่ยโลแปดสิบได้บ่จิต
อ๋อโลไปสิพู
เอออันนั้นกระต่ายนะเนี่ยเป็นแต่เพลงกันนะ
อยากเลี้ยงได้บ่ตะ
โอ้เลี้ยงง่ายได้กระต่ายนี่เลี้ยงง่ายได้
ฮะ บ่ทางทางแยกมันบ่ถือกับมานะ
แม่น โอ้บ่ถือแน่นอนแล้ว
แม่ ถ้าว่าระวังยากครับน้องน่ะ ฮะ
<laughs>
มีซื้อไว้ให้อ้ายได้ไหม คือเพลงแค่นี้เนาะกระต่ายน้อยเนาะ
แบบปล่อยไว้เทิงเฮือนเลย
ฮะ
ปล่อยไว้เทิงเฮือนเพิ่นบ่ลงได้บ่จีเด้
อันนี้ได้
เออบ่ลงแต่เฮือนเด้เคยเลี้ยงอยู่เนาะบ่ตากะ
อ่ามาต้าอึ่งเห็นอยู่ที่อึ่งนะ
เห็นเห็นนี่นี่นี่กันนี่นี่นี่อันนี้แม่เพิ่นสิขายนั่นเด้
อ่ะบ่อึ่งบ่
โอ้อึ่งอึ่งน้อยนี่ฮะบ่ยักเลยน้อย
เด้ตัวใหญ่ก็มีได้ลูกนี่นี่อึ่งเผาเล่นแซ่
โอ้ โอ้ย
เออ
โอ้กระปอมนี่ขายถุงได้เลยเนี่ย
ทงละห้าสิบลูกหลาน
โอ้น้องกระปอมกาบ่ได้หักขาเลยได้เบิ่งเนาะ
บ่ฮักปล่อยก็ได้เลี้ยงก็ได้นี่
แบบแบบเพิ่นซื้อไปปล่อยไปหยังเนาะแบบ
แม่น
คนในเมืองมาเนาะแม่
แม่น
โอ
มาต้า
้
มีที่นี่บ่บ่ตา
ก็มีเท่านี้แล้วแหละก็กลับมาบ่อนหันแล้ว
บอกไปเบิ่งก่อนมันเป็นอึ่งไปเลย
เป็นอึ่งเผาคือกัน
บอกจะได้อึ่งเข้าอยู่นะ
อึ่งเผานี่แหละ นี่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 แม่เพิ่นว่าโลหนึ่งแปดสิบนี่เนาะบ่าวบ่าวจิตเพิ่นอยากซื้ออึ่งพี่น้อง
ข้าวไข่ได้บ่า ที่ค่อยต้มกินแล้วไข่
โอ้ เพราะว่านี่มันก็สิไข่แม่นความแม่เพิ่นเว้าอยู่ตัวท้องมันป่องๆนี่
ป้องแป้งไข่เบิดถามก่อนสิปิ้งกิน
โอ้
ว่าบ่ต้าได้ใช่บ่ต้าบ่เอาบ่
โอ้เนาะบ่ตาบ่มีเงินแล้วเนาะแพง
เนาะเพลงเนาะว่าแต่ก็เพลงเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้น้ำมันแพงพี่น้องเอ้ยเคาะขอดใส่น้ำมัน
แม่นๆๆโอ้
<laughs> เคาะขอดใส่น้ำมันเงินก็ได้เนาะ
คิดว่าแบบว่าสิบ ยี่สิบพันคือบ้านเฮาขายเนาะตาเนาะ
อืม
แม่นๆๆพอมาพี่โลแปดสิบมันก็บ่ได้หลายเด้อโลหนึงเนาะ
โอ้มี โอ้โลหนึ่งบ่หลายพอไปเบิ่งทางนั้นปะมันเป็นหยังอะนะ
โดยๆนี่พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยว
เพิ่นเลี้ยงไก่บ่
<laughs> นี่กระต่ายน้อยตกแค่นี้เนาะ
โอ้บ่าวจิตไล่กระต่ายเนาะ
อ่าแต่เฮ้ยแค่พี่น้องเอ้ย
สิไปใช้ธงเมื่อเลยได้บ่าวจิตนี่
พี่น้อง
<laughs>
นี่โอ้
โอ้คุ้นขนาดเนาะ
โอ้ตัวเท่าไหร่เนาะนี่น่ะ ตัวละหา
ตัวละห้าสิบพันกีบเอาแม่บ่าวจิตคู่หนึ่งหั่น
อยากได้อยู่เลย
มันแบบปล่อยอยู่เทิงเฮือนก็ได้เด้เนี่ยเพิ่นบ่ได้ลงมาได้
แบบอาหารยังเขาเอาอาหารยังให้กินน่ะบ่
พักนี่แหล้วเป็นผักบ้งเป็นผักแบบผักบ้งผักมันต้นเพิ่น
ย่านแบบมันบ่แบบอันนั้นน่ะเนาะ
ก็เออ
ย่านแบบมันบ่
น่าแต่ น่าแต่บ่ถือกันแท้และกับหมานี่หมาเห็นก็งับเลยเนาะนอกจากที่ว่ามันคุ้นมันหยังอะไรนะถ้ามันคุ้นมันหยังแล้วก็สิไผแน่
แบบอ่าถ้าเราปล่อยเราเอาไว้แต่เฮือนมันบ่โล่งเลยเนาะ
แม่นก็ยามออกให้ออกหน้าบ่จิตก็เฮ็ดอันอันนั้นซื้อตะนางไปอ้อมไว้
โอ้บ่ได้ก็ยากเด้อคันเป็นนี้เนาะ
แม่นเฮาก็ปล่อยเป็นบางช่วง
ก็มีแผนเนาะพี่น้องเนาะบ่จิตน่ะคิดในใจอยู่ว่าอยากเลี้ยงกระต่ายพี่น้องเอ้ย
โอ้โตโตโตกระหอกเนาะพี่น้องนี่โตกระหอก
โอ้ยกระต่ายน้อย
นี่อาจสิเป็นอาจสิเป็นบ้างหยังมีกระหอกดำแน่เนาะกระหอกดำกระหอกดำกระหอกแดงพี่น้องเอ้ยกระหอกนี่ก็กระหอกท้องแดงเออกระเตบ่เนาะคือกระหอกนี่โอ้สงสัยสิเป็นกระหอกตัวนี้กระหอกท้องแดง
งามหลาย
ตัวนี้ก็สิเป็นกระหอกดำ
โอ้เราไปเบิ่งไก่เนาะบ่ตาเนาะ
โอ้น่าสิเป็นกระแตนี่แหละอันนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดอกกระหอกพี่ยันตัวนี้กระหอกบ่ต้าก็บ่จักว่าตัวใดเป็นกระหอกกระแตโอ้ว่ะกระแตบ่ตัวท้องแดงๆนะกระแตบ่ตัวท้องแดงๆนั่นนะนี่เรือกระหอกบ่กระหอกโอ้กระหอกท้องแดงโอ้ยบ่ต้าก็บ่จักคนกระหอกกระแตเนาะเบิ่งพี่น้องโอ้มาทางนี้มันเปลี่ยนโซนไก่โซนไก่โซนโซนห่านอ้าเอาบ่จิตโอ้ทางนี้ไข่ออกก็มีนี่กูมาจอกบ่จิตมามาจอกนี่ โอ้นี่หมาจอกได้เนาะเออนี่พี่น้องไอ้ลูกหมาจอกแง่งแง่งโอ้แต่แพงเนาะโอ้นี่ไก่ดำนี่นี่เป็นไก่ดำนี่โอ้ไก่ดำพันธุ์แท้เลยไก่ดำไก่ดูกดำเนาะโตเท่าไรดิไก่ดำนี่กระดูกกระดำแล้วเด้เนี่ยมันเป็นอันนี้นะ
อาก้าว่าไงเมื่อกี้นี่
ฮะมาลูกหมาจอก
อ๋อมีบ่
เนี่ยน่ะ
มีลูกมาจอกอีกบ่
แม่นแม่นมีลูกหมาจอกอีก
โอ้กะที่พี่น้องอ่าของมาจิตก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่มีน่ะเนาะ
โอ้เสียงไก่เพิ่นออกแตกตอกแตกอยู่เนาะก็คักพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะก็มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดอยู่เนาะนี่ไก่ดำนี่เพิ่นขายโลเพิ่นขายเป็นโตบ่ไก่ดำโอ้โอ้ตัวนี้แฮงดำคักเนาะอืมอืมมีแฮงดำครับก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งอ่าข้างในอีกทีนึงโอเคเนาะเข้าไป <laughs> ทางทางในก่อนมีเต่ามีอย่างหลายเลยแหละเนาะโอ้เป็นเต่าเป็นหยังโอ้ยเป็นดักแด้เพิ่นดักแด้เพิ่นก็ขั่วใหม่ๆเลยนี่ถ้วยแนวใดเด้ดักแด้นี่ถ้วยสิบเออ
เกือบฮอดแสนเนาะ
อืม เพิ่นขั่ว
แมงแคงเนาะพ่อพี่น้อง
เนาะ ฮะ
ม่อนไหมแมงแคงตั๊กแตน
อันนี้อันนี้อันเท่าไหร่เนาะเนี่ย
สิบพันกีบ
พันกีบเนาะพี่น้องเนาะ
สิบพัน แบบแบบบ่รุดบ่หยังแน่บ่นี่
อยู่สามถ้วยสองหา
โอ้ถามสวยเซาห้าเอาเอาปนกันนี่ได้บ่
ได้
โอ้แบบเอาแบบดักแด้ถ้วยหนึงสินะ
แม่นได้เอานี่หนึ่งเนาะ
เออเออเอาเอาหนึ่ง
บ่ตาบนแบบนั้นบ่
เออแล้วก็แมงแคงก็ได้เนาะ
แยกบอลหรือใส่กัน
ใส่รวมเลย
บ่อันใส่รวมโลดนะ
เนาะ
โดยเออแล้วก็แมงแตนจังซี่นะ
ได้
โอ้เนาะ
ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าพร้อม
<laughs> เอื้อยเพิ่นก็ไปหามาเองบ่นี่ฮะโอ้ซื้อต่อเขาเจ้ากันโอ้เฉพาะเพิ่นจังอ่ามาขายอยากสิแพงๆเนี่ยดอกแต่บ่แม่นพี่น้องก็เป็นของธรรมดาแหล้วซะเนาะแต่เดี๋ยวว่าไปหามาเองนะก็เพื่อรับมาอีกเจ้าหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมอ่าอ่าขอบใจเด้ออืมบาเซียนเพิ่นนั่งท่าอยู่โอ้
แมงแคงแมงจักจั่นเด้อ
แต่สะออนโหมีมีมีแมงจักจั่นแหล้วเนาะทันทีใดก็ได้โอ้
พักนี่นะถั่วต้มนี่ต้มใหม่
บ่ <laughs> โอ้เนาะแต่สะออนเนี่ยเนาะแต่สะออนแต่สะออนพี่น้องเอ้ยโอ้หมากปางอะไรเนาะหมากปางนี่โอ้ยสมขนาดได้นะโอ้บ่แสนเพิ่นก็เมื่อยถ่าแล้วไปจักอะหดหูอยู่ฮะโอ้บ่แสนเพิ่นก็บ่ได้เข้าไปนำหมู่นี่อ่าสบายดีบ่แสนโดยโดยอ่าจังได๋
สบายดี สบายดีพ่อพี่น้อง
โดย
มาต้าซื้ออย่างนี้
ชื่อดักเด้กับแตนปนกันคือบ่เข้าไปน่ะ
อ๋อ โอ้ยบ่ได้เข้าไปพ่อพี่น้องบ่มีแนวซื้อจักสิซื้อหยังเนาะ
โอ้ โดยโดยโดยมีชื่อเนาะจังได๋แบบอันยังสิแวะวัดน่ะเพิ่นโทรมาแล้วบ่
ก็บ่ได้โทรแต่ว่าก็ก็คิดว่าเพิ่นสิมานั่นแหละ
เพิ่นเพิ่นน่าสิ เนาะ
แม่น
โอ้
เพิ่นก็คือสิบ่กล้าโทรนำเฮาอะนะแต่ว่า
โดยโดย
แล้วแต่เฮาสิเข้าไปเพราะว่า
เนาะ อ่าได้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้ากับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งเลาะชมทั้งตลาดดงแล้วเนาะก็โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีหลากหลายชนิดเนาะมีทั้งอ่าสัตว์ปีกก็มีนกมีไก่มีโอ้หลายเป็นกระต่ายเป็นงูเป็นกระปอมพ่อแม่พี่น้องเป็นกระหอกกระแตเนาะแล้วก็มีเต่ามีเอียนมีแลนมีอึ่งพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ก็ไข่หมูแดงบ่แล้วก็โอ้ครบเนาะหลากหลายชนิดเลยนะอยู่นะกินพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดไปมามาแวะทางนี้ก็เนาะมาเที่ยวเบิ่งเที่ยวชมเข้าไปเลาะซื้อเลาะหยังอ่าได้เด้อเนาะก็คือว่าแหละก็อยู่น้ำน้ำแคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็บ่าวต้าก็สิได้ขออ่าเดินทางอ่ากลับเมื่อบัดนี้ก็มันก็อยากค่ำอยากมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต้าแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้เนาะบ่าวต้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี